แม่นางเงือกกับแนวทางลาวพัฒนาของ 5 7 5 กรกฎาคมเนาะแม่นางเงือกให้เด่น 4 2 3 4 2 3 ขอให้ท่านโชคดีครับ
เอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยบาดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้าฮักษาสืบไว้ให้ยืนมันหลายพันปีมีสัมมาพระเจ้าอยู่เหนือเก่าเฝ้าฮักษา เฝ้าฮักษาสัมมาเจ้าเฝ้าฮักษาจังได้มาสืบไว้ยอดหวยไทยพระศาสนา ศาสนายอดหวยไทยพระศาสนา องค์สตานาคา เจ้านาคาเจ็ดองค์องค์นาคา เจ้าองค์เทวาเอ่ยให้เกษมสุขล้นบุญล้นพระบารมี บารมีให้บุญล้นพระบารมี เอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยการบูชาครั้งนี้ให้มีได้แม่นกุศล